799 บาท อันนี้ครึ่งกล่อง ขาย 450 บาท เมื่อทานบุฟเฟ่ 1,070 บาทเน็ตสั่งได้เลย ดูเลยครับ ใกล้ๆเลยนะ ดูนะครับ ดู ใส่เท่าไหร่ก็ได้เนี่ย ดูเลย ดู ดู เอาให้ดูจุกจุกจุกเลย ดู กล่องนี้จะกินเท่าไหร่ก็ได้ นี่ฮะ
ครับเชิญครับสองท่านนะครับผม
โปตเตะใส่ไปเลย จุกจุก เดี๋ยวนะสบีก่อนนะครับ โหดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเลย